จากนอนนาน
ตอนที่4
เห็นปะใช่ปะ
อุ้ยไม่
แค่เขาอะไรนะเขาทับตะแบกก็เดินกันขี้แตกอ่ะ
จะเป็นลมตายแล้ว
เขาทับตะแบกกี่กิโลนะพี่ ที่เราเดินกันอ่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงเนินลงเนินอีกแล้ว อันนี้ไม่กล้าถ่ายแล้วอันนี้ไม่กล้าถ่ายแล้ว อู้ไปแล้วลงเนินแล้วอย่างชัน
ช้า
ชันมากทุกคน
เขาลงช้าช้า
ไม่เขาลงช้าๆแต่เขาบางทีเขาก็ปล่อยนะ
โอ้
ต้องเริ่มเดิน
แต่เช้า
เราต้องมาตั้งแต่ตี 2อ่ะ ถ้าเดินอ่ะ
มาถึงนี่หรือว่าออกจากบ้านตีสอง
อุ
ออกจากบ้านตี
้ยขึ้นเนินอีกแล้วบักหาง
2
โอ้ย
6 โมงเช้าพอดี เขาเปิด24 ชั่วโมงอะ
อุ้ย เอาจริงเอาเวียนหัวมากเลยเราอยากจะอ้วกแตกแล้ว อุ้ย
ตกตาย
นึกภาพไว้เลยถ้าตกลงไป ทางเดินหลบรถ
เขาให้ก่อนใช่ไหม
อุ้ย พี่ครับเอา โห ว้าวตายแล้ว ตายเนี่ยตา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 ยอย่างเดียวหมวกกูหล่นอีกแล้ว
กูจำไว้
เร่งอย่างเดียวอ่ะไม่มีการผ่อนอ่ะ
โอ้ยก็เนินชันซะขนาดนี้ใครก็จะไปกล้าผ่อน
ถ้ามาจับเรา
โอ้ย
ไป อู้
อุ้ย
หลับจะลงค่ะ
โหฟังเสียงรถดิมันเหมือนกับไอ้แค่ขึ้นเนินแค่1 เมตรอะ เดี๋ยวดูเนิน รถไม่พังก็ดีแล้วนะ
ฮะ
ถ้าเป็นรถเก่าเนาะพังเลยอะ
พวกแตกตายมัน
โอ้ยเวียนหัวแล้วนะ จะอ้วกจริงแล้วนะเนี่ย แม่งวนซ้ายวนขวา ทำไมถึงไม่หาทางตรงดีๆให้หน่อยนะ
เออ ก็เป็นเขาเนาะ
โอ้ย
มันเป็นเขา
รู้งี้กูเดินเอาดีกว่า
เออ
นั่นน่ะมีทางเดินเหรอ
หนูเริ่มเดินเอาก็พรุ่งนี้ถึงเริ่มเพ้อแล้วเนี่ย
โอ้ย โอ้
มันสูงขึ้น
โอ้ย เวียนหัวละ
โอ้ยดูทางโอ้ยมาราธอนมากค่ะ
โอ้
โห อย่างเงี้ย ถ้าเบรกไม่อยู่นะนี่คือตายแบบตาย